สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆช่องขวัญใจพระเครื่องนะคะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยหกสิบสองค่ะ ช่องทางการติดต่อนะคะ โทร ศูนย์ แปด สี่ ห้า เก้า หก สอง ศูนย์ ศูนย์ ห้า ค่ะ โทร ศูนย์ แปด สี่ ห้า เก้า หก สอง ศูนย์ ศูนย์ ห้า ค่ะ เบอร์นี้สามารถเพิ่มเพื่อนทางไลน์ได้เลยนะคะ เบอร์นี้สามารถเพิ่มเพื่อนทางไลน์ได้เลยค่ะ ไลน์น้องชื่อปุ้มปุ้ยนะคะ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code เพิ่มเพื่อนทางไลน์ได้นะคะ พระน้องเป็นพระเหมาพระบ้านนะคะ พระเหมาพระบ้าน พระเช่าเหมารวมนะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ พระราคานี้น้องไม่มีรับประกันนะคะ พระราคานี้น้องไม่มีรับประกันค่ะ รบกวนพี่ๆดูกันให้ชอบดูกันให้ใช่นะคะ ถูกใจแล้วโทรมาหาน้องได้เลยค่ะ อี พี นี้น้องเปิดให้พี่ๆในราคาองค์ละหกร้อยบาทนะคะ หกร้อยบาททุกองค์เลยนะคะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ พระน้องเป็นพระเหมาพระบ้านนะคะ พระเหมาพระบ้านค่ะ องค์ที่หนึ่งนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ องค์ที่หนึ่งค่ะ พระสมเด็จนะคะ ด้านหน้านะคะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะ สภาพสวยงามแบบนี้นะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ ด้านหลังค่ะ ดูกันให้ชอบดูกันให้ใช่นะคะ ถูกใจแล้วโทรมาหาน้องได้เลยนะคะ องค์นี้น้องเปิดให้พี่ๆในราคาหกร้อยบาทนะคะ หกร้อยบาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะ ดูกันให้ชอบดูกันให้ใช่นะคะ องค์นี้เป็นองค์ที่หนึ่งของแถวที่หนึ่งนะคะ องค์ที่หนึ่งของแถวที่หนึ่งค่ะ องค์ที่สองของแถวที่หนึ่งนะคะ องค์ที่สองของแถวที่หนึ่งค่ะ พระสมเด็จนะคะ ด้านหน้านะคะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะ สภาพสวยงามแบบนี้นะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ พระน้องขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ ด้านหลังค่ะ ดูกันให้ชอบดูกันให้ใช่นะคะ ถูกใจแล้วโทรมาหาน้องได้เลยค่ะ อี พี นี้น้องเปิดให้พี่ๆในราคาหกร้อยบาททุกองค์เลยนะคะ หกร้อยบาททุกองค์เลยค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะ พระสมเด็จนะคะ ด้านหน้านะคะ ต่อมาเป็นองค์ที่สามนะคะ องค์ที่สามแถวที่หนึ่งนะคะ พระสมเด็จวัดระฆังนะคะ ด้านหน้านะคะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะ สภาพสวยงามแบบนี้เลยนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังนะคะ ด้านข้างค่ะ ใต้ฐานนะคะ ด้านบนค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์นะคะ พระน้องขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ น้องเปิดให้พี่ๆในราคาหกร้อยบาททุกองค์เลยนะคะ หกร้อยบาททุกองค์เลยค่ะ ต่อมาเป็นองค์ที่สี่นะคะ องค์ที่สี่แถวที่หนึ่งนะคะ พระสมเด็จนะคะ ด้านหน้านะคะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะ คราบเต็มองค์แบบนี้นะคะ คราบเก่าเต็มองค์นะคะ เนื้อหามวลสารแน่นๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังนะคะ ดูกันให้ชอบดูกันให้ใช่นะคะ ถูกใจแล้วโทรมาหาน้องได้เลยนะคะ ด้านข้างค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ พระน้องขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ องค์นี้น้องเปิดให้พี่ในราคาหกร้อยบาททุกองค์เลยนะคะ หกร้อยบาททุกองค์เลยค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะ องค์ที่ห้านะคะ ต่อมาเป็นองค์ที่ห้าแถวที่หนึ่งนะคะ ด้านหน้านะคะ พระสมเด็จวัดระฆังนะคะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะ สภาพสวยงามแบบนี้นะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะ สภาพสวยงามแบบนี้นะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ด้านข้างนะคะ น้องได้มาเลี่ยมกรอบแบบนี้นะคะ เจ้าของเดิมให้น้องมาเลี่ยมกรอบแบบนี้นะคะ ได้มาแบบนี้เลยนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ ต่อมาเป็นองค์ที่หกนะคะ องค์ที่หกแถวที่หนึ่งนะคะ พระสมเด็จวัดระฆังนะคะ ด้านหน้านะคะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะ สภาพสวยงามเลยนะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ด้านหลังค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยนะคะ พระน้องขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ องค์ที่หนึ่งแถวที่สองนะคะ องค์ที่หนึ่งแถวที่สองนะคะ เหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปนะคะ เหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปนะคะ ด้านหน้านะคะ ใต้ฐานค่ะ ด้านหลังนะคะ รุ่นสร้างมณฑปนะคะ ที่ระลึกสองสี่เจ็ดแปดนะคะ พี่คนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ เหรียญหล่อโบราณแบบนี้นะคะ หลวงพ่อไปนะคะ หลวงพ่อไปค่ะ องค์นี้น้องได้มาแบบนี้เลยนะคะ งานสวยๆแบบนี้นะคะ เลี่ยมกรอบพลาสติกมาแบบนี้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ บ้านน้องขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ ต่อมาเป็นองค์ที่สองแถวที่สองนะคะ องค์ที่สองแถวที่สองนะคะ พระ พระซุ้มกอนะคะ ด้านหน้านะคะ งานเก่าๆแบบนี้นะคะ เนื้อหามวลสารแน่นๆแบบนี้นะคะ พระซุ้มกอนะคะ พี่คนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ พระผงนะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังนะคะ ด้านข้างค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะพระน้องขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยนะคะ น้องเปิดให้พี่ๆในราคาหกร้อยบาททุกองค์เลยนะคะหกร้อยบาททุกองค์เลยค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะเก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะ องค์ที่สามนะคะองค์ที่สามแถวที่สองนะคะ พระปิดตานะคะพระปิดตาจัมโบ้นะคะหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะด้านหน้านะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังนะคะหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะพี่คนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะพระน้องขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยนะคะองค์นี้น้องเปิดให้พี่ๆในราคาหกร้อยบาทนะคะหกร้อยบาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะเก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะ ต่อมาเป็นองค์ที่สี่แถวที่สองนะคะองค์ที่สี่แถวที่สองหลวงปู่ทวดนะคะ หลวงปู่ทวดหน้าใหญ่พิมพ์เตารีดนะคะพี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ด้านหลังนะคะขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยนะคะ องค์นี้น้องเปิดให้พี่ๆในราคาหกร้อยบาทนะคะหกร้อยบาทค่ะ ต่อมาเป็นองค์ที่ห้าแถวที่สองนะคะหลวงพ่อไปนะคะเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปนะคะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะสภาพสวยงามแบบนี้นะคะด้านข้างค่ะ ด้านหลังนะคะที่ระลึกนะคะสองสี่เจ็ดแปดนะคะพี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ด้านข้างค่ะขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ ต่อมาเป็นองค์ที่หกนะคะองค์ที่หกแถวที่สองนะคะพระปิดตานะคะมีลายกระหนกข้างแบบนี้นะคะ พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะลายกระหนกข้างนะคะด้านล่างด้านใต้ฐานฝั่งตะกรุดหนึ่งดอกแบบนี้นะคะ ด้านหลังนะคะหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะมียันแบบนี้นะคะ ลายคมชัดแบบนี้เลยนะคะพี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะพระน้องขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยนะคะ องค์นี้น้องเปิดให้พี่ๆในราคาหกร้อยบาทนะคะหกร้อยบาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะเก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะ องค์ องค์ที่เจ็ดนะคะต่อมาเป็นองค์ที่เจ็ดแถวที่สองนะคะพระปิดตาค่ะ พระปิดตาพิมพ์หูกระต่ายนะคะมีรอยจานนะคะมีรอยจานที่องค์นะ พระปิดตานะคะมีรอยจานนะคะตรงนี้ตรงนี้นะคะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังนะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ด้านข้างค่ะ ใต้ฐานนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยนะคะ องค์นี้น้องเปิดให้พี่ๆในราคาหกร้อยบาทนะคะ หกร้อยบาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะ องค์ที่แปดนะคะ องค์ที่แปดแถวที่สองนะคะ พระปิดตานะคะ ด้านหน้านะคะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะ พระผงนะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังนะคะ ด้านข้างค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ พิมพ์ชรูดนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยนะคะ น้องเปิดให้พี่ๆในราคาหกร้อยบาททุกองค์เลยนะคะ หกร้อยบาททุกองค์เลยค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะ องค์ที่หนึ่งแถวที่สามนะคะ องค์ที่หนึ่งแถวที่สามนะคะ พระร่วงนะคะ พระร่วงนะคะ พระร่วงหลังรางปืนนะคะ เนื้อโลหะนะคะ องค์ที่หนึ่งแถวที่สามนะคะ พระร่วงหลังรางปืนเนื้อโลหะนะคะ ด้านข้างค่ะ หลังรางปืนแบบนี้นะคะ เนื้อโลหะนะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านข้างค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ พระน้องขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์นะคะ องค์นี้น้องเปิดให้พี่ๆในราคาหกร้อยบาทนะคะ หกร้อยบาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะ องค์ที่สองแถวที่สามนะคะ องค์ที่สองแถวที่สามนะคะ รูปหล่อโบราณนะคะ รูปหล่อโบราณนะคะ รูปหล่อ รูปหล่อหลวงปู่สุขนะคะ รูปหล่อ รูปหล่อพิมพ์หน้าลิงนะคะ รูปหล่อพิมพ์หน้าลิงหลวงปู่เขียนนะคะ ขอโทษทีนะคะ องค์นี้หลวงปู่เขียนนะคะ รูปหล่อพิมพ์หน้าลิงนะคะ หลวงปู่เขียนนะคะ รูปหล่อพิมพ์หน้าลิงหลวงปู่เขียนนะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยนะคะ น้องเปิดให้พี่ๆในราคาหกร้อยบาททุกองค์เลยนะคะ หกร้อยบาททุกองค์เลยค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะ ต่อมาเป็นองค์ที่สามแถวที่สามนะคะ เหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปนะคะ เหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปนะคะ พี่คนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ที่ระลึก ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ ดูกันให้ชอบดูกันให้ใช่นะคะด้านข้างค่ะ องค์ที่สี่แถวที่สามนะคะองค์ที่สี่แถวที่สามค่ะ หลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะคะหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะคะเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะคะเหรียญเก่าๆเดิมๆนะคะสภาพสวยงามแบบนี้นะคะต่อโค้ดหนึ่งหนึ่งห้าห้านะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะโทรหาน้องได้เลยค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ องค์ที่ห้านะคะองค์ที่ห้าแถวที่สามนะคะพระซุ้มกอนะคะด้านหน้านะคะงานเก่าๆเดิมๆนะคะสภาพสวยงามเลยนะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านข้างค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะด้านด้านหลังนะคะขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยนะคะองค์นี้น้องเปิดให้พี่ๆในราคาหกร้อยบาทนะคะหกร้อยบาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะเก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะ องค์ที่หกนะคะองค์ที่หกค่ะให้ไว้เป็นที่ระลึกนะคะหลวงพ่อเงินนะคะให้ไว้เป็นที่ระลึกหลวงพ่อเงินนะคะ ด้านหลังค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์นะคะองค์นี้น้องเปิดให้พี่ๆในราคาหกร้อยบาทนะคะหกร้อยบาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะเก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะ องค์ที่เจ็ดนะคะองค์ที่เจ็ดแถวที่สามนะคะ องค์ที่เจ็ดแถวที่สามนะคะตะกรุดหลวงปู่ทองสุขวัดสะพานสูงนะคะหลวงปู่สุขวัดสะพานสูงนะคะพี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะองค์นี้น้องเปิดให้พี่ๆในราคาหกร้อยบาทนะคะหกร้อยบาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะเก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะ องค์ที่เจ็ดนะคะต่อมาเป็นองค์ที่เจ็ดนะคะ พระพุทธชินราชนะคะรูปหล่อพระพุทธชินราชนะคะด้านข้างค่ะ ด้านหลังนะคะขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะด้านข้างค่ะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะโทรหา น้องได้เลยค่ะองค์นี้น้องเปิดให้พี่ๆในราคาหกร้อยบาทนะคะหกร้อยบาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะเก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะ องค์ที่เก้านะคะ องค์ที่เก้าแถวที่สามนะคะ องค์ที่เก้าแถวที่สามนะคะ พระหูยานนะคะ พระหูยาพระหูยานจังหวัดลพบุรีนะคะ เนื้อตะกั่วสนิมทองแดงนะคะ เนื้อตะกั่วสนิมทองแดงนะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ องค์นี้น้องเปิดให้พี่ๆในราคาหกร้อยบาทนะคะ หกร้อยบาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะ ด้านหลังนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ พระน้องขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ องค์ที่หนึ่งแถวที่สี่นะคะ องค์ที่หนึ่งแถวที่สี่ค่ะ พระซุ้มกอนะคะ ด้านหน้านะคะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะ สภาพสวยงามแบบนี้นะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยนะคะ ด้านหลังค่ะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้อง ขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะคะ องค์ที่สองแถวที่สี่นะคะ ลิงแกะสลักนะคะ ลิงแกะสลักนะคะ ด้านหน้านะคะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะ สภาพสวยงามแบบนี้นะคะ ด้าน ด้านข้างนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยนะคะ องค์นี้น้องเปิดให้พี่ในราคาหกร้อยบาทนะคะ หกร้อยบาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะ องค์ที่สามแถวที่สี่นะคะ หลวงพ่อทบนะคะ พระครูวิชิตพัชราจารย์นะคะ หลวงพ่อทบนะคะ ด้านหน้านะคะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะ สภาพสวยงามแบบนี้นะคะ ดูกันให้ชอบดูกันให้ใช่นะคะ ถูกใจแล้วโทรมาหาน้องได้เลยค่ะ ด้าน ด้านข้างนะคะ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้ามีนาสองห้าหนึ่งเก้านะคะ ยี่สิบห้ามีนาสองห้าหนึ่งเก้านะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านข้างนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยนะคะ องค์ที่สี่แถวที่สี่นะคะ องค์ที่สี่แถวที่สี่นะคะ เหรียญจอบรุ่นแรกนะคะ เหรียญจอบรุ่นแรกนะคะ หลวงพ่อเฮงนะคะ หลวงพ่อเฮงค่ะ วัดบ้านขอมนะคะ เหรียญจอบรุ่นแรกหลวงพ่อเฮงวัดบ้านขอมนะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังมียันมีอักขระแบบนี้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยนะคะ พระน้องขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ องค์ที่ห้านะคะ องค์ที่ห้าแถวที่สี่นะคะ หลวงปู่เอี่ยมนะคะ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะคะ ด้านหน้านะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังนะคะ พศสองห้าหนึ่งห้านะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ พระน้องขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์นะคะ องค์นี้น้องเปิดให้พี่ๆในราคาหกร้อยบาทนะคะ หกร้อยบาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะ องค์ที่หกแถวที่สี่นะคะ เหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะคะ เหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะคะ พี่คนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ องค์ที่เจ็ดแถวที่สี่นะคะ องค์ที่เจ็ดแถวที่สี่นะคะ หลวงปู่ศรีนะคะ หลวงปู่ศรีค่ะ วัดเขาถ้ำบุญนาคนะคะ อายุร้อยยี่สิบห้านะคะ สองร้อย สองห้าหนึ่งเจ็ดนะคะ พศสองห้าหนึ่งเจ็ดนะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ องค์ที่แปดนะคะ องค์ที่แปดเหรียญหล่อโบราณนะคะ เหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อทานะคะ เหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อทานะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ น้องเปิดให้พี่ในราคาหกร้อยบาททุกองค์เลยนะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังนะคะ ด้านข้างค่ะ ใต้ฐานนะคะ ดูกันให้ชอบดูกันให้ใช่นะคะ ถูกใจแล้วโทรมาหาน้องได้เลยค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะ หลวงปู่ทิมนะคะ องค์ที่หนึ่งแถวที่ห้านะคะ หลวงปู่ทิมลงยาสีทองมาแบบนี้นะคะ ฉลองอายุครบแปดรอบ พศสองห้าหนึ่งแปดนะคะ พี่ๆคนไหนสองห้าหนึ่งแปด พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ โทรหาน้องได้เลยค่ะ องค์นี้น้องเปิดให้พี่ๆในราคาหกร้อยบาทนะคะ หกร้อยบาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะ ดูกันให้ชอบดูกันให้ใช่นะคะ ถูกใจแล้วโทรมาหาน้องค่ะ องค์ที่สองนะคะ องค์ที่สองนะคะ พระปิดตาหลวงพ่อแก้วนะคะพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดนางสาวนะคะ เหรียญหล่อโบราณนะคะพระหล่อโบราณนะคะ พระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัด ดอนยายสาง ขอโทษทีนะคะพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดนางสาวนะคะวัดนางสาวนะคะเนื้อสำริดนะคะด้านข้างค่ะด้านหลังนะคะด้านข้างค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยนะคะขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ องค์ที่สามนะคะองค์ที่สามนะคะ หลวงพ่อเชยนะคะหลวงพ่อเชยค่ะ หลวงพ่อเชยนะคะพี่พี่พี่คนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ หลวงพ่อเชยนะคะหลวงพ่อเชยนะคะ วัดโชติทายการามนะคะรุ่นสองนะคะพศสองสี่เก้าสี่นะคะ พี่พี่คนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะด้านข้างค่ะ ด้านหลังนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยนะคะขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ องค์ที่สี่นะคะองค์ที่สี่แถวที่ห้านะคะหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะพี่คนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะด้านล่างมีเสือแบบนี้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะด้านข้างค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยนะคะขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะองค์นี้น้องเปิดให้พี่ๆในราคาหกร้อยบาทนะคะหกร้อยบาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะเก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะ องค์ที่ห้านะคะองค์ที่ห้านะคะรูปหล่อนะคะ พระพุทธชินราชนะคะด้านหน้านะคะด้านข้างด้านหลังค่ะ ด้านข้างนะคะขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยนะคะ น้องเปิดให้พี่ๆในราคาหกร้อยบาทนะคะมีรอยจานด้านใต้ฐานนะคะมีรอยจานนะคะ ด้านหน้านะคะงานเก่าๆเดิมๆนะคะสภาพสวยงามแบบนี้นะคะ องค์ที่หกนะคะองค์ที่หกค่ะพระครู อรุณศรี อรุณศรีมวัฒน์นะคะพี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะพระน้องขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะด้านข้างค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะเก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะ องค์ที่เจ็ดนะคะ องค์ที่เจ็ดนะคะ พระปิดตาพังพกาบนะคะ พระปิดตาพังพกาบนะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ มีราหูอมจันทร์นะคะ พระ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยนะคะ ด้านหลังเป็นหนุมานแบบนี้นะคะ ด้านขอโทษทีนะคะ ด้านหลังเป็นราหูนะคะ ราหูอมจันทร์แบบนี้นะคะ ด้านหน้านะคะ พระปิดตาพังพกาบนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ องค์ที่แปดนะคะ องค์ที่แปดค่ะ หลวงพ่อสุน หลวงพ่อโกะนะคะ หลวงพ่อโกะค่ะ วัดเก้าห้อง อำเภอบางบาน จังหวัดอยุธยานะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ด้านข้างค่ะ รุ่นพิเศษนะคะ อายุ แปดสิบห้า ปีนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ พศสองห้าสามห้านะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทค่ะ องค์ที่เก้านะคะ องค์ที่เก้าค่ะ เหรียญหล่อหน้าเสือนะคะ เหรียญหล่อหน้าเสือหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลานะคะ หลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลานะคะ พี่คนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังนะคะ ด้านข้างค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยนะคะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยหกสิบสองนะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจองค์ไหนโทรหาน้อง แอดไลน์หาน้อง ขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะคะ อี พี นี้ถ้าน้องหาข้อมูลมาผิดพลาดประการใด หรือน้องพูดผิดพลาดประการใด น้องต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ อี พี นี้น้องขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ฝากพี่ๆช่วยกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ